สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำวุ้นฝอยทอง ทำเป็นวุ้นสองชั้น ชั้นฝอยทองและชั้นกะทิ ทำลงในพิมพ์ซิลิโคนรูปสามเหลี่ยม พร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการแช่ผงวุ้นก่อน ทั้งวุ้นฝอยทองและวุ้นกะทิ เริ่มจากชั้นวุ้นฝอยทองครับ ให้เราเตรียมน้ำเปล่าใส่หม้อมา หนึ่งพันหนึ่งร้อย กรัม แล้วเทผงวุ้นลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ให้เราแช่ผงวุ้นทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบ นาที วุ้นชั้นที่สองเป็นวุ้นกะทิ วันนี้แจ็คใช้กะทิกล่อง เจ็ดร้อย กรัม ให้เราใส่น้ำเปล่าลงไป สี่ร้อย กรัมเพื่อเจือจาง แล้วเทผงวุ้นลงไป หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แช่ทิ้งไว้แบบนี้เป็นเวลา สิบ นาที การที่เราต้องแช่ผงวุ้นก่อนก็เพื่อให้ผงวุ้นของเรานั้นอิ่มน้ำ เวลานำไปตั้งไฟผงวุ้นจะได้ละลายได้ดี ถ้าไม่แช่ผงวุ้นก่อน เวลานำไปตั้งไฟผงวุ้นจะละลายยาก ถ้าผงวุ้นของเราละลายไม่หมด เวลาทำเป็นวุ้นเสร็จออกมาแล้ว วุ้นของเราจะคายน้ำได้ครับ เพราะฉะนั้นต้องแช่ผงวุ้นก่อนเป็นเวลา สิบ นาทีขึ้นไป แช่ผงวุ้นครบ สิบ นาทีแล้ว ทีนี้ให้เรานำวุ้นชั้นแรกขึ้นตั้งไฟได้เลย ก่อนจะจุดแก๊สก็ให้เราคนก่อนนะครับ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง แล้วก็คนไปเรื่อยๆ จนกว่าผงวุ้นของเราจะละลาย ผ่านไป ห้า นาทีผงวุ้นของเราก็ละลายหมดแล้วนะครับ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป สามร้อย กรัม แล้วคนต่อให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลย ก่อนที่จะยกลงแจ็คก็จะแต่งกลิ่นมะลินะครับ ใส่กลิ่นมะลิลงไปนิดหน่อย เพิ่มความหอมครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันดีแล้วยกลงไปหยอดลงพิมพ์ได้เลย วันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ตักวุ้นชั้นแรกของเราหยอดลงไปได้เลยครับ ตักลงไปก็อย่าให้เต็มนะครับ เหลือพื้นที่ไว้ให้วุ้นกะทิด้วย พอเราตักวุ้นใส่ลงไปได้แบบนี้แล้ว ให้เราใส่ฝอยทองตามลงไป ฝอยทองที่แจ็คใช้ในวันนี้แจ็คใช้ปริมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ให้เราเติมวุ้นใส่ลงไปให้ได้ระดับที่พอใจ ตอนนี้ผ่านไป สิบห้า นาที วุ้นฝอยทองของเราก็เริ่มเซ็ตตัว ให้เรานำวุ้นกะทิขึ้นตั้งไฟได้เลย ให้เรานำหม้อวุ้นกะทิขึ้นตั้งไฟ ก่อนจะจุดไฟก็ให้เราคนก่อนครับ แล้วก็จุดไฟขึ้นมาใช้ไฟกลาง แล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าผงวุ้นของเราจะละลาย ผ่านไปห้านาทีผงวุ้นก็ละลายหมดแล้วให้เราใส่เกลือป่นลงไปหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายสองร้อยกรัม แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายครับ พอน้ำตาลทรายละลายหมดแล้วให้เราปิดแก๊สได้เลยแล้วก็นำไปหยอดลงพิมพ์ พอหยอดลงไปหมดแล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้นะครับรอจนกว่าวุ้นของเราจะเซ็ตตัว ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับวุ้นของเราก็เซ็ตตัวแล้วมาแกะออกจากพิมพ์กันได้เลย แจ็คก็จะนำจานมาประกบไว้ครับ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมา แบบนี้ครับ แล้วเราก็เริ่มแกะได้เลย ค่อยๆแงะก่อนนะครับ ว้าวรูปทรงออกมาสวยมากๆเลยครับ ทีนี้เราก็มาลองชิมกันได้เลย โห ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับดูนี่นะครับ ชิ้นใหญ่เหมือนเค้กสวยงาม ไม่แยกชั้นนะครับ ชิมครับ อร่อยมากๆเลยครับกัดไปเจอฝอยทองเต็มๆวุ้นชั้นนี้จะหวานนะครับส่วนชั้นนี้จะเค็มทานแล้วเข้ากันมากๆทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับจะทำกินหรือทำขายก็ได้วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ อืม